วันนี้ผมมีการทดลองสนุกๆมาให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้ชมกันนะครับวันนี้ผมจะสาธิตในการที่จะโยนไข่ขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ตกลงมาไม่ให้แตก อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือแน่นอนก็ต้องมีไข่ไก่ไข่สดเลยนะครับ ไม่ใช่ไข่ต้มแน่นอน แล้วก็มีกระดาษ A4 นี่เองนะครับ ผมต้องใช้กระดาษ A4 อยู่2แผ่นนะฮะ เราจะต้องเอากระดาษ A4 เนี่ยมาทำเป็นกรวย แล้วก็ง่ายๆ เป็นแม็กนี่เองนะครับ หรือไม่ก็เป็นเทปกาวก็ได้ ผมจะสาธิตในการที่จะทำกรวยให้ดูก่อนขั้นแรก เราจะต้องม้วนกระดาษให้เป็นรูปกรวย อย่างนี้ แล้วก็ เราจะใช้เทปกาวหรือว่าแม็กนี่แม็ก ติดกัน ได้อย่างนี้นะครับให้เป็นกรวย และที่สำคัญก็คือเราจะต้องทำ กระดาษอีกแผ่นให้เป็นกรวยเหมือนกันนะครับ เราได้กรวยที่เหมือนกันทั้งสองชิ้นนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็ เอากรวยมาใส่ทับกันอย่างนี้นะครับ เราอาจจะแม็ก มันให้ติดกันก็ได้ ดูนะครับ แล้วผมก็เอาไข่ไก่นี่ใส่ลงไปข้างใน อย่างนี้นะครับ ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ว่าผมสามารถที่จะ โยนไข่ขึ้นไปบนอากาศข้างบนหล่นลงมาไม่แตกได้อย่างไร เอาละครับลองดูมาดูกัน พร้อมไหมครับ นับพร้อมกัน 1 2 3เดี๋ยวพร้อม เป็นไงนะครับ นี่ก็คือไข่ไก่สดจะเห็นว่าไม่แตกนะครับมาดูกัน ว่าไข่นี้ไม่ใช่ไข่ต้มนะครับเป็นไข่สดๆนี่เอง ขอให้ดูกันเลย เห็นไหมครับ สาเหตุที่ไข่ไม่แตกก็เนื่องมาจากทั้งรูปทรงโครงสร้างแล้วก็ความแข็งแรงของกรวยกระดาษนั่นเองนะครับเมื่อโยนไข่ขึ้นไปไข่จะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงให้ตกลงมารูปทรงของกรวยกระดาษก็จะมีส่วนทำให้ไข่เนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับแล้วก็ตกลงมาอย่างสมดุลโดยหันทางก้นกรวยลงสู่พื้นเมื่อกระทบพื้นโครงสร้างของกรวยกระดาษจะเสียรูปทรงย่นยู่ไปตามแรงกระแทกเท่ากับว่ากรวยกระดาษได้ดูดซับแรงกระแทกจากการชนไว้แทนไข่นั่นเองครับ หลักการลดแรงกระแทกนี้เรานำไปใช้ในการออกแบบตัวถังรถยนต์โดยเฉพาะด้านหน้านะครับเพื่อลดแรงกระแทกในขณะที่เกิดอุบัติเหตุครับ